เราจะรู้ว่าปัจจุบันเนี้ย ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานในเมืองไทยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึงทั้งทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเราก็เลยมีการพัฒนาสมุนไพรขึ้นมาเพื่อช่วยในการรักษาผู้ป่วยทางด้านโรคเบาหวานนะคะ
อืม
ค่ะก็คือจะเป็นองค์ประกอบระหว่างมะขามป้อมเกากี้ราสเบอร์รี่พวกนี้ค่ะ
ครับ ก็เป็น
คือที่อาจารย์อาจารย์วิจัยมาก็คือมีมะขามป้อมกับกี้ราสเบอร์รี่สามอย่างแค่นี้สามอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ สามอย่างเป็นองค์ประกอบหลักๆของเราที่นำมาใช้
แต่จริงมีเยอะกว่านี้อีก แต่ไม่บอกบอกไม่ได้
ใช่
อืม <chuckles> ครับ
นะ เป็นความลับ อันนี้คือแต่หลักๆนะคะ
ครับ
หลักๆเท่านี้
ซึ่งซึ่งสามอันนี้มันมีมีการศึกษามาก่อนแล้วไหมคะว่ามันลดน้ำตาลได้หรือยังไง
คือคือมันมีการศึกษาแยกกันมาก่อนอย่างเช่นว่า
ค่ะ
อืม
มะขามป้อม
ค่ะ
เรารู้ว่ามีวิตามินซีรักษาหลอดเลือดได้ดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเรานำมาใช้เนี่ยเราพบว่า combination ของทั้งสามอันเนี้ยช่วยทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
อืม อื
สามารถลดน้ำตาลได้
ม
ได้ดีขึ้นค่ะ
ด้วย ค่ะนั่นก็เป็นที่มาของ
ครับ อืม
สามอย่างนี้
ใช่นะครับ
บวกอื่นๆ ซึ่งอาจารย์ไม่สามารถบอกได้
อื่นๆอิ่มไว้
ขออุบอิบไว้นะครับ <chuckles> ทีนี้ว่าเนี่ยคือใช้คำว่าเป็นนวัตกรรมเลย
ใช่
นะครับ ทีนี้ว่าพอพูดใช้คำว่านวัตกรรมเนี่ยมันมันมันต้องมีความล้ำมัน เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็มันพัฒนาขึ้นมาได้เมื่อไหร่ แล้วก็มีรางวัลอะไรบ้างครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราแค่
ครับ
สกัดสมุนไพรแล้วอัดแคปซูลเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไป
อืม ครับ
เราก็เลยมีการพัฒนาตัวแคปซูล
ค่ะ
อืม
โชว์ขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวแคปซูลขึ้นมาก็คือว่ามีการส่วนผสมของผงบุกเข้าไปเพื่อช่วยทำให้เกิดการปลดปล่อยได้อย่างช้าๆนะคะ
อืม ครับ อืม ฮะ
ค่ะแค่เกิดเป็น slow release เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมก็คือช่วยในการ ทำให้เกิดการปลดปล่อยตัวยาได้อย่างช้า
ครับ
ค่ะ ก็คือ
ๆค่ะ
ก็คือเอาตัวแคปซูลนี่ไม่ใช่แคปซูลทั่วไปนะคะบางคน
อืม ครับ
ใช่
คิดว่า เอ๊ะ ก็ไปเอาแคปซูลมากรอกเองได้ไหมนะคะ
อืม
ไม่ใช่เพราะนั้นก็คือ
ครับ
ก็คือตัวแคปซูลเองอาจารย์ก็ผสมผงบุกลงไปส่วนผสมของบุกลงไป
อืม ฮะ คือ
เพื่อทำให้เกิดการปลดปล่อยยาช้าๆ
ฮะ
แล้วก็จะทำให้การปลดปล่อยช้าๆ
อา
ก็ทำให้ยามันออกฤทธิ์ได้ คง
ครับ
คล้ายๆแบบเรียกว่า smooth หรือว่าค่อยๆออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ คือหน้าตาปกติเหมือนแคปซูล
ก็คือเหมือนแคปซูล
ทั่วไป
ยาทั่วไปเลย
ทั่วไปแต่ไม่ใช่แคปซูลทั่วไป
ใช่
อืม ฮะ
ก็คือจะช่วยทำให้คนที่ทานเนี่ย
ครับ
ทานง่ายค่ะ
อืม นะฮะ
อันนี้คือตัวผงใช่ไหมอาจารย์
ตัวผงด้านใน
ครับ
อันนี้ผสมแล้วคือสี
<laughs> ไม่ง่าย
อืม
เป็นสีเหลืองก็เป็นสีสมุนไพรเลย
สีแบบนี้ก็คือ
ครับ
ค่ะ
อืม
มะขามป้อมเก๋ากี้แล้วก็
ที่ ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
แล้วก็มีอื่นๆอีก
อื่นๆเพราะว่าดูสามอันนี้ไม่น่าจะออกเป็นสีนี้ได้นะคะ
ครับ
ใช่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 
คือ
<chuckles>
ใช่ใช่
ราสเบอร์ราสเบอร์รี่เก๋ากี้นะคะ อันนี้
ครับ
ผงออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็
ใช่
อืม
ใส่ในแคปซูลใช่ไหม
ใช่มีคนเคยถามว่าถ้าเกิดเอา
เอาวันนี้กรอกปากได้ไหมอาจารย์
ได้ไหมไม่ <laughs> ก็คือทานได้เหมือนกันแต่ว่าไอตัวนวัตกรรมของเราจะอยู่ที่แคปซูล
อืม อา
แคปซูลด้วยคือเม็ด
ใช่
ครับ
นอกจากผงด้วยก็คือแคปซูลด้วยนะคะ
แคปซูลด้วยใช่
อืม ครับ
แล้วก็กินยังไงคะอาจารย์ที่อาจารย์วิจัยมา
ก็คือว่าสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานทั่วไปเนี่ยก็ทานประมาณสักสองเม็ดหนึ่งเม็ดตอนเช้าหนึ่งเม็ดตอนเย็น
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ เอ่อ ได้รางวัลมาด้วย
ใช่ก็คือว่าอันนี้ไปประกวดในงานนวัตกรรมครั้งที่สี่สิบห้าค่ะที่ประเทศเจนีวาก็ได้รางวัลเหรียญทองมา
การคิดค้นนี้ ครับ อืม
ค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานของคนไทยที่ไปโชว์ในเวทีระดับโลก
ใช่ค่ะ